พี่ยินดีกับน้องรับโชค ร้อนเหรอลูก พากันมานอนหน้าห้องแม่จ๋า เอ้ย มีเลียให้น้องด้วย พี่ยินดีรักน้อง เอ้ย เลียหัวน้อง พี่ยินดีรักน้องรับโชค เอ้ย เลียให้น้องด้วย เด็กน้อยสองตัว ร้อนแล้วจ้า พากันมานอนหน้าห้องแม่จ๋า หน้าห้องแม่จ๋าเปิดแอร์ ปกติจะต้องเอาไอเนี้ย ตรงเนี้ยเขาเรียกอะไรที่กั้นลมกั้นแมงออกไม่ให้แอร์ออก แต่ห้องเราต้องเอาออก สงสารเจ้าสองตัวนี้เขามานอนหน้าห้อง ขอไอเย็น เอาไปนอนในห้องก็กลัวฉี่ ก็ต้องเอาออกมานอกห้อง แต่ตอนกลางวันหนูก็เข้าไปอยู่ในห้องแม่จ๋า กลางวันก็เข้าไปนอนเล่นในห้องแม่จ๋า กลางคืนก็ออกมา มานอนหน้าห้องแม่จ๋า เวลาปวดขี้ปวดเยี่ยวก็ไปหลังครัว เพราะแม่จ๋าเตรียมกะละมังไว้ให้ ไปเลียใหญ่เลย รักน้อง เลียตัวเองเลียน้อง เอ้ย รักกัน เอ้ย เอ้ย เลียให้ เอ้ย รักน้อง เอ้ย รักน้อง รักน้องรับโชค พี่ยินดีรักน้องรับโชค พี่หมูอ้วนไม่ยอมเข้าบ้านเลย พี่หมูอ้วนเป็นแมวจรแล้ว ตั้งแต่มีน้องสองตัวมาเนี่ย พี่หมูอ้วนไม่ยอมเข้าบ้านแล้ว เข้ากลางวันเป็นบางครั้ง เข้ามากินข้าว พี่หมูอ้วนก็จะไปเฝ้าร้านกาแฟแทน เอา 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 แยกกันไปกันมาหยอกกันแล้วทีเนี่ย พี่ยินดี น้องรับโชค จ๊ะเอ๋ กินเก่งนะตัวแค่เนี้ย กินเก่ง พี่ยินดี หนูจะเข้าบ้านเราไหมเนี่ยลูก หนูสองตัวนี้จับหนูเป็นหรือเปล่า ถ้าพี่หมูอ้วนไม่เข้าบ้านเนี่ย จะจับหนูเป็นหรือเปล่าเนี่ย แต่พี่ยินดีเขาจับแมงสาบนะ แมงสาบเข้าบ้านนี่เขาจับหมดเลย อุ้ยนอนตัวยาวเลยดิ นอนเต็มประตูเลย <laughs> ปกติพี่หมูจะมานอน ตั้งแต่มีน้องสองตัวนี้พี่หมูไม่ค่อยเข้าบ้าน ส่วนมากพี่หมูก็ไปนอนเฝ้าร้านกาแฟ กลางคืนบางทีก็เข้ามา ไม่ได้เข้ามานอน3 คืนละ เรียกเข้าบ้านไม่ยอมเข้า นอนตัวยาว รู้จักร้อนไปแล้วเหรอลูก น้องยินดี ยินดีจ้า ร้อนเหรอลูก ยินดีจ๋า ยินดีจ๋า ร้อนเหรอลูก ร้อนเหรอลูก ยินดี ยินดีจ๋า ยินดี ยินดีจ๋า ยินดี ร้อนเหรอลูก ยินดีคนสวย อาฮิยินดีคนสวย น้องรับโชค น้องรับโชคไปไหนเนาะ มองน้อง มองน้อง มองว่าน้องทำอะไร น้องรับโชค รับโชคอยู่ไหนลูก พี่ยินดีมองตามเนี่ย พี่หมูอ้วนไม่ยอมเข้าบ้านเลย ตาเอ ตาเอ มองตามน้อง น้องเดินมา น้องเดินมา มองตามน้อง น้องเดินมาเดินตามน้อง พี่ยินดีรับโชค มองตาม มองตาม ตาเอ ตาแป๋วเลย รับโชค รับโชค รับโชคขนปุย รับโชคขนปุยปุย รับโชคขนปุยปุย ขนยาวๆ น้องรับโชค พี่ยินดี เย็นเหรอลูก เย็นเหรอ ดูพี่ยินดีขนสั้น พี่ยินดีขนสั้น น้องรับโชคขนยาว น้องรับโชคขนยาว รับโชค รับโชคจ๋า รับโชคจ๋า อันนี้ที่ลับขนแมว ที่ลับเล็บแมว แต่เขาก็ไม่ลับหรอก เขาก็ไปลับที่ไอ้นี่อะ โซฟา ขาดหมดละ พี่ยินดี พี่ยินดี ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้แม่หนูด้วยนะคะ แม่ Pornra สวัสดีมีสุขชาแนลค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บค่ะ บ๊ายบาย ฝันดีค่ะ โชคดีมีสุขนะคะ